ขอบใจเด้อ
เจ้ากี้ฮะ
<laughs>
เพิ่นสบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่พอใส่กำลังคั่นใบยะนางหมูน้อย ใบหมอน้อย เด็กๆกะจักญาติชังกันอึกกระทึกอยู่ เฮ็ดใบหมอน้อยกินได้มื้อนี้ บ่ได้กินแต่เฮิงเติบ กินตั้งแต่อยู่นาเที่ยวกินบ่เบิดพุ้นละว่า พญามันอิ่มแกงหน่อไม้เนาะ เออนะ เราเฮ็ดบักหลายหนึ่งจะว่ากินจะบ่เบิด อันนี้ก็ยากอีกเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็สิใส่เครื่องว่ามื้อนี้ ใส่ผักใส่หยังมื้อนี้ โอเคพี่น้อง แม่พอใส่เพิ่นคั่นซะก่อน คั่นแล้วแล้วก็กรองเอาเศษมันออกเลย ปรุงเครื่องปะมันแข็งโตจังกินมากินเนาะ แย่งอะไรกัน
ดูดให้มันเบิดเอาไปที่ เอาดูด
ปั่น พอใช้ปั่น ปั่นไปทางหน้าบ้านพู้นปะ <laughs> เจ้าเด้อก็ เบิ่งเก็บหมอนไว้ก่อน เวลาเด็กน้อยปั่นรถถีบมันจังบ่คาหมอน ป้อ สาวมิวกี้จักมาใส่เกิบพี่เจงแต่ตอนใด ใส่ได้ดอกครึ่งเดียวตีนมันซบเขา เกิบพี่เจลืมไว้มื้อเช้านี่ ใส่บ่ได้ได้ดอกพี่น้อง แปะใส่ได้แต่น้อยหนึ่ง โอ้ย เก็บขนมไว้ก่อน
เก็บนะ
รถมิวกี้เหยียบหมุ่นเบิดแล้ว เด็กน้อยมันอิ่มแล้ว นี่มีแต่มิวกี้นี่ หน้านี่ นี่เอาไปบ่ได้ได้ได้ เพราะหยัง เพราะมีรูปพ่อเจอยู่ในนี่ เอาไปบ่ได้หน้านี่ แม่สิพับไว้ให้ บ่ให้พับ เวลาแม่เก็บไว้ เวลาเพิ่นอยากหลิ้นคิดสวดขึ้นมาก็เบิ่งพ่อเจ เบิ่งพ่อเจ เป็นรูปตะกี้ สาวแพรวตอนยังน้อย <laughs> นี่สาวแพรว นี่สาวแพรวใหญ่แล้ว น้องแพรวยังน้อย อันนี้คือตูบต่อเหล้า ตอนนี้ข่อยบ่ทันได้เกิดซ้ำ อันนี้สิเป็นเล้าข้าว บ่มีเฮือนอยู่พี่น้อง เป็นเล้าข้าวแล้วก็เฮ็ดเกาะกระเทิบอยู่นี่ แล้วก็สิกินอยู่นี่ นอนอยู่นี่ สิเป็นซานบ่อนล้างถ้วยล้างจาน แต่ว่าสมัยแต่ก่อนตะกี้ข้าวมันก็บ่ได้หลายเนาะ ข้าวกินก็อึดอึด ข่อยใหญ่เติบก็ยังอึดข้าวอยู่ มีแต่ยายเอานั่นเอานี่ หาบหน่อไม้ หาบนั่นหาบนี่ ย่างลัดป่าลัดดงไปหาแลกข้าวตะกี้ ทุกข์ยากปากหมองแฮง อันนี้คือแม่ข่อย แม่ข่อยเพิ่นอุ้มบ่าวพร ในบ่าวพรตอนยังน้อย เกิบหลุด ใส่เอาลูก ภาพอันนี้ก็คือตอนป้าเพิ่นมาแต่ประเทศไทย และเฒ่าแก่เพิ่นมานำ เพิ่นก็เลยได้รูปนี่ ใส่เอาติล่ะลูก ตูบต่อเล้านี่ก็ ถ้าเป็นปัจจุบันนี่ที่ตั้งอยู่ก็คือเดิ่นแถวบ่อนเฮือนบ่าวพรหั้นแหละ แต่เก่าสิเป็นตูบต่อเล้าในหั่น อยู่ข้างเฮือนยายเฮือนแม่เฒ่าหั้นแหละ ต่อมากะสิมีเฮือนหลังนั้นขึ้นมา เฮือนที่เฮือนยายเพิ่น เฮือนข้างเฮือนบ่าวพรนะ เฮือนยายเฮือนแม่ป้าเพิ่นนะ เฮือนหลังนั้นแหละ ก็เลยมาอยู่หั่น ตูบต่อเล้า ข้อยจำได้ว่าเล้าอันนี้นะ ตะกี้แม่ข้อยก็มักโซเนาะ มักป่วย ป่วยเป็นหยังบ่ฮู้ เท่าที่จำได้ตอนข้อยเกิดแล้ว เล้าอันนี้ก็ หลังจากที่ว่าม้างออกบ่ได้อยู่แล้ว เฮ้อ เล้าอันนี้ก็สิขาย ขาย ข้อยเห็นอยู่ เขาเจ้าหามไปเป็นลังเลย สาวแพรว ก็คล้ายๆ กับพลอยใสแหละ สาวแพรวก็เลย สาวแพรวตอนยังน้อย นี่ ก็คล้ายมิวกี้ หน้าอ้วนๆ คือกัน <laughs> ไผนี่ สาวแพนเลย ก็หลายอยู่รูปพี่น้อง แต่ว่าข่อยนี่ อันนี้บ่ได้น้อย บ่ได้ใหญ่แล้ว 12 13 ปีกับสาวแพน ดำขนาด <laughs> รูปไผนี่ มิวกี้นี่ ไผนี่ ให้ทายว่าไผพี่น้อง แม่ใหญ่อุ้มไผอันนี้ แม่ใหญ่อุ้มสาวแพนตอนยังน้อยเด้นี่ นี่ก็เฮือนตะกี้ เฮือนตรงเฮือนแม่เฒ่าแหละ เฮือนแม่เฒ่าแหละ สาวแพน สัน จักไผตัดผมให้ ใส่เกิบ เอ้ย อุ้มสาวแพน ข่อยมีรูปเดียวนี่แหละตอนยังน้อย ตะกี้คือว่ามันบ่ทันสมัย โทรศัพท์ก็ถ่ายรูปบ่ได้ อันนี้ก็เวลามีคนเขาเจ้าสิมาเลาะถ่ายรูปตามหมู่บ้านได้ถ่าย ถ่ายแล้วก็อีก 3 วันหรือว่า 2 วัน พอเขาเจ้าเอาไปล้างออกมาเป็นใบให้แล้ว แล้วเขาเจ้าก็เอามาส่ง เฮาก็จ่ายเงินเขาเจ้าให้เด้ตะกี้ นี่ๆๆ พี่น้อง อันนี้คือยายของข่อย อยู่เฮือนตูบต่อเล้า กำลังเว้าอยู่บ่อนพ่อ ไปอยู่นำพ่อมื้อน่ะ เพิ่นสุกเก้าอี้ มิวกี้ พี่น้องเอ้ย สุกเก้าอี้ เก้าอี้สองโตซ้อนกันหั้นนะ เก้าอี้พลาสติกนะ สุกแล้วมันไปตำสายยาง มันเก้าอี้มันขามันไปถืกสายยางแล้วมันกระเถิบ กระเถิบใส่หน้าใส่ปากเพิ่นเลย แบบแข้วเพิ่นนะ ก็เลยกระเถิบกัดลิ้นเจ้าของ สี่ฮูห้าฮู เลือดกบปากเต็มปากแดงอยู่มื้อน่ะ แผลเก่าบ่ทันหาย บ่กินไห้เอกๆ ไห้ยามเนี่ย เบิ่งลูกเบิ่ง ไปสุกรถนี่ ไปลิ้นรถคันนี่แหละ ไปตำกระแทกฝาเฮือน เบิ่งขี้ซบเป็นบาด เบิ่งให้แม่เบิ่งดู หันหน้าขึ้น เลือดเต็มขี้ซบโป โอ้ย ขี้มูกน้ำตาเต็ม ขี้ซบโป เลือดเต็มอยู่อีกเลย มื้อนี้มีแต่เจ็บ เลือดตกยางออกสองเทื่อเลยมิวกี้นี่ ກຳລັງ ໂອ້ ເພິ່ນ ຂ້ອຍກຳລັງໃຫ້ເບິ່ງຮູບໂຕນະ ເພິ່ນເລື່ອນມາໂຕນີ້ອີກແລ້ວ. ເບິ່ງແມ່ ເບິ່ງຮູບໂຕນີ້ ຮູບນີ້ ນີ້ ຮູບໃຜອັນນີ້? ຮູບຍາຍເດ້ນີ້ ຮູບແມ່ເຖົ້າເດ້ນີ້. ອັນນີ້ຊິເປັນແມ່ເຖົ້າ ອັນນີ້ຊິເປັນປ້າ ປ້າທີ່ເພິ່ນຢູ່ສອງຄົນປັດຈຸບັນນີ້ ຄືມື້ທີ່ຖ່າຍຮູບນີ້ ມື້ເພິ່ນມາແຕ່ປະເທດໄທ ເຖົ້າແກ່ເພິ່ນມານຳ ກໍເລີຍໄດ້ຮູບນີ້. ອັນນີ້ກໍຄືລູກເພິ່ນ ລູກສາວດຽວທີ່ວ່າໄປໄທແລ້ວກໍບໍ່ຂ່າວບໍ່ຄາວມາດຽວນີ້ຫັ້ນ. ນີ້ລູກຜູ້ດຽວ ອັນນີ້ແຫຼະລູກເພິ່ນນະ. ອັນນີ້ກໍເປັນແມ່ພອຍໄຊເດ້ ນີ້ເປັນບ່າວພອນ. ແມ່ເພິ່ນວ່າຕອນນີ້ກຳລັງຖືພາຂ້ອຍຢູ່ ກຳລັງທ້ອງອ່ອນໆ ທ້ອງອ່ອນໆ ຂ້ອຍຢູ່ໃນທ້ອງ ຊິເປັນຍາຍ ແຕ່ກີ້ເຮືອນຕູບຕໍ່ເລົ້າ. ຕອນຂ້ອຍເກີດກໍຢູ່ໃນຕູບຕໍ່ເລົ້າແຫຼະ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍກໍຈຳບໍ່ໄດ້. ຖ້າຂ້ອຍໃຫຍ່ຈຳຄວາມໄດ້ ຈັ່ງມີເຮືອນຍາຍ ເຮືອນອັນນັ້ນຂຶ້ນມາ. ເບິດລະ ມັນມີຫຼາຍອັລບັ້ມຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍອັລບັ້ມຢູ່ ເດັກນ້ອຍຢາກຫຼິ້ນ ອອກມາຫຼິ້ນ. ໂອ້ຍ ປວດກະບານລະຫວ່າງລໍກິນໃບໝໍ້ນ້ອຍເດ້ນີ້ ຈັກອີ່ຫຍັງໄດ້ເດ້. ໂອ້ ມິວກີ້ ມື້ໜ້າໃຫ້ເພິ່ນລາກລີ້ນມາໃຫ້ເບິ່ງນາ. ໂທໄດ້ຫູແຂ້ວແບບວ່າ ເວລາເພິ່ນປາກເພິ່ນໄປຕຳແລ້ວແບບແຂ້ວກັດລີ້ນເຈົ້າຂອງສອງຂ້າງ ລີ້ນຂ້າງນັ້ນ ລີ້ນຂ້າງນີ້ ສີ່ຫູ ຫ້າຫູ ມີແຕ່ຫູໃຫຍ່ໆ ເລືອດກົບປາກ ຢູ່ບ່ອນພໍ່ເພິ່ນເຮັດງານນະ. ເພິ່ນມັກຊຸກໆໄປນະ ຊຸກເກົ້າອີ້ສອງໂຕຊ້ອນກັນ ມັນກໍໜັກເຕີບເລີຍ. ອັນນີ້ສາຍຢາງມັນຂວາງທາງຢູ່ ມັນກໍເລີຍສະດຸດ ສະດຸດແລ້ວໄປຕຳຫຍ້ຳລີ້ນເຈົ້າຂອງ ເລືອດກົບປາກ. ກິນເຂົ້າຍາກເສຍດາຍ ຂະໜາດຜູ້ໃຫຍ່ເປັນແຜຮ້ອນໃນໃນລີ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງກໍຍັງກິນຍາກ. ເຊີນແລ້ວມິວກີ້ ແຜເກົ່າບໍ່ທັນຫາຍ ມື້ນີ້ໄດ້ເລືອດກົບປາກ ຂີ້ສົບແຕກອີກແລ້ວ. ນີ້ລີ້ນລົດ ແລ້ວກໍລົດໄປຕຳຝາເຮືອນ. ອັລບັ້ມຮູບມີສາມສີ່ອັລບັ້ມ ແຕ່ວ່າຕອນຂ້ອຍຍັງນ້ອຍກໍບໍ່ຄ່ອຍມີຮູບຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງ. ມັນບໍ່ທັນສະໄໝຄືຄູ່ມື້ນີ້ ເຮົາຈຶ່ງສາມາດຖ່າຍໄວ້ໄດ້ເນາະ. ຖ້າລຸ້ນນ້ອງແພວຍັງວ່າກໍຊິມີເລີ່ມ ລຸ້ນນ້ອງແພວຍັງນ້ອຍກໍຊິມີຮູບຫຼາຍຢູ່ ເພາະວ່າມັນກໍເລີ່ມແບບໂທລະສົງລະສັບ ບາງລຸ້ນກໍເລີ່ມຖ່າຍຮູບໄດ້ແລ້ວນະ. ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກຄັ້ນແລ້ວ ດຽວໃສ່ຈະມາປຸງເຄື່ອງ. ມຶງບອກຊອຍໝາກຖົ່ວກໍຈະລືມໄປເລີຍນະ. ມາປຸງເຄື່ອງພີ່ນ້ອງ ກໍໃສ່ຜັກລົງໄປ ປະໃຫ້ມັນແຂງໂຕ. ຄຳຈັກທຳມະຊາດລະຫາຍາກຢູ່ໄດ໋ຄູ່ມື້ນີ້ ຄືລຸ້ນ ຄືແຕ່ກີ້ໄປລ້ຽງຄວາຍໄປນຳ ເອົາເກັບໃບໝູນ້ອຍໄປນຳໄດ້ບັກຫຼາຍໜຶ່ງ ເວລາໄປລ້ຽງຄວາຍຕາມປ່າຕາມເຫຼົ່າຕາມຫ້ວຍ. ດຽວນີ້ເລີ່ມອຶດແລ້ວ. ອັນນີ້ໂຕກໍຈະປູກ ອັນນີ້
ເອົາເປັນຫຍັງວະ ບ່ວງ
ເຈົ້າພາກັນເອົາບ່ວງໄປເຮັດຫຍັງ ຜູ້ລະຄັນລະຄັນ. ໂຕກໍຈະປູກ ແມ່ນພໍ່ໄຊເອົາມາແຕ່ບ້ານ ພໍ່ໄຊເອົາມາແຕ່ບ້ານໄຜ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຄື່ອງປຸງກໍໃສ່ເຄື່ອງປຸງ.
ปะ พริกตำ พริกแห้งตำ แป้งนัว น้ำปลา ขอเขาใส่น้ำ เขาใส่เกลือแล้วมันบ่ละลาย เวลามันแห้ง เวลามันแข็งมันสิหยั่งควบควบ แต่ละคนพี่น้องเอ้ย ปวดหัวขนาด จักซ้ำได้เหี่ยวยาวเหี่ยวยาว มิวกี้ก็ไปอยู่นำพ่อ พ่อเพิ่นจะไล่มาบ่มิวกี้ เที่ยวหลิ้นแต่น้ำ บ่มีหมู่หลิ้น แล้วก็หลิ้นแต่น้ำ ฝนก็ตกแยะๆ ชุดจนแห้งนำก็บ่ทัน พ่อเมือ เมือ เมือ ปวดหัวพ่อ ปวดหัวนำเด็กน้อย ต้องซีมกันนะพี่น้อง เก็บเอาค่ะ เก็บเอาเองจ้า เพิ่นถิ่มลงเลย ได้ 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 เพิ่นยังอยากได้
เบิ่งไป
แต่ละคน อ้าว เอาไปหลายแท้บ่วง มันสิเคาะหัวมึง เจ็บเท่าใดนะ สั่น สั่นมันซ้ำ อย่าไปหลิ้นน้ำ เด้อเด้อ น้ำบักพริกหามิวกี้ น้ำล้างถ้วยหั่น โอ้ย ปวดกระบาลนำเด็กน้อย เฮ็ดหยังก็เหี่ยวๆ เหี่ยวๆ ใช้ถาดถ้วยใหญ่ๆ นะ เออ เทผึ่งไว้พี่น้อง ขนาดลายมันก็สิบ่เป็นเด้ เช้าอันน่ะบอกหมู่ โน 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 บ่ให้กี้หลิ้นน้ำ ไปโน โน มิวกี้ไป เช็ด เอานี่ตีมึงเช็ด มา มันเปื้อนฮะ น้ำล้างถ้วยไปล้างมือไป เออ มันกว้างโพดตัวนี้เนาะ อย่าเฮ็ดกันเด้อ ผู้ใดตีกันให้สาวแพนมาตีโลด เออ ตัวน่ะพอดีเหมาะสมเด้ เออ เฮ้ย ล้างมือเมื่อกี้ พาเมื่อกี้นี่ตัวนี้ก่อน เข้ามาอยู่นี่มันก็เล่นอยู่นี่อยู่เด็กน้อยก็ได้ ผู้บ่าวด้าเด้นี่ประจำตำแหน่งนี่นอนหน้าบ้าน โอ้ บักด้าฮะ ด้าเห่ากะเจ้า เจ้ามาไล่เอางัว มีสองก๊อกได้ สาวพลอยใส่ของโปรดเพิ่น แม่ก็คั่นให้อีกได้พี่น้อง คั่นให้อีกต่างหาก ก็สิปรุงรสชาติ ของพลอยใส่ ใส่แต่ยังเครื่องปรุงฮะ
ใส่เกลือ ใส่ปลาแดก เอ้ย ใส่ปลา ใส่ปลาแดก ใส่ชูรสหน่อยหนึ่ง
ปรุงซอฟๆ ลงจักหน่อย บ่ได้ใส่หมากพริกพี่น้องของเพิ่น พอเฮ็ดละเฮ็ดผู้ใหญ่กินหยังเพิ่นก็อยากนะ อีกอย่างก็ใบบัวน้อยก็ของโปรดเพิ่นซ้ำ ก็ต้องได้คั่นให้เพิ่นใหม่ๆ ของผู้ใหญ่นะแล้วแล้ว รอแต่ว่ามันแข็งโต นี่เด้ รอแต่ว่ามันแข็งโตแล้วก็ตักกินได้ มันก็สิเป็นดึงๆๆๆ แบบ ดิ้นระวังเดี๋ยวมิวกี้บ่กินได้ใบบัวหนองบัวน้อย ไปตำพาเฮือนนะแล้วเบิดแฮงกินนี่ ขี้ซบโปเบิด ปากโป ขี้ซบแตกเลือดออก โอ้ยเจ้า ขนาดคั้นนี่เวลามิวกี้ปั่นก็ปั่นแฮงๆ แล้วก็บ่ได้แนมทางหน้านะ แล้วก็ไปตำไม้จนกระเด็นกระดอน ไปตำผาตำไม้นำมันนี่ จนนั้นรถก็หักก็เพ คนก็เจ็บอีก ถ้ากินใบมะน้อยก่อน ตอนนี้ก็จนผ่านไปเฮิงเติบ มันจนออกน้ำแล้วพี่น้อง จนอันนี้เบิดแล้ว ที่จริงเขาต้องกินไวกว่านี้จักหน่อย แบ่งไว้ให้แม่พีเจเพิ่น แม่พีเจเพิ่นอยากกินเดี๋ยวเพิ่นมานำหลังเนาะ โตแบบบ่ได้ใส่นะ เออ ดึงๆๆๆ พี่น้อง บ่ได้นี่เด้ เคยกิน ตัวนี้ใส่เครื่อง ใส่ผัก ใส่หยัง ผู้คอยใส่ ปุ้ย สับเพิ่นกินตับงัว จะว่าดึงๆๆๆ ก้มบูมบามบูมบามใส่ เว้าก็บ่ได้ เบิ่ง เบิ่ง กินดีๆ กินดีๆ ป้า น้ำมันเด็นมาใส่ แบบเบิดบ่หาเบิดหั่นถือว่า โอ้ บ่ธรรมดานี่หาบักหลายๆ ได้นะ มึงเพิ่นกินบุมบาม คือเพิ่นกินตับงัวนี่แหละ
เอาบ่วงมาตัก
คั้นมันกะมุ่นบ่เป็นตอนแล้ว เท่ากี้ เอาลองให้เพิ่นลองดูแพน หัดมิวกี้บ่กินนะ
อ่ะ
มันบ่เปิดใจมิวกี้ ลางเทื่อผลไม้อันนั้นอันนี้ยื่นให้มันก็บ่เปิดใจกิน เด้ ข้อยก็สิกิน มันจะออกน้ำ ถ้าบ่เทิงเกินไปมันจะออกน้ำแบบนี้นะพี่น้อง ต้องมันเป็นช่ำใดช่ำหนึ่งกินโลด มันจังพอดี อ้าว จังนั้นก็แยะเบิดเลยค่ะ โอเคพี่น้อง อ้าว ถ้วยกวบแห้งงามบัดนี้ คือขี้ดินในไม้แป้นเบิดแล้ว
โอ้ย
ว่าชัยมันมักกินอะไรได้ นางหมูน้อย มิวกี้บ่กิน แพนกำลังนึ่งข้าวแลง ข่อยบ่ทันได้นึ่ง พอดีลงไปหานึ่งข้าวแล้วกินแล้ว กินแล้วหาดังไฟนึ่งข้าว โอเคพี่น้อง พบกันคลิปหน้าเนาะ สุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจ มาจับแน่ พอใช้มันบ่กินดอก
เอา
มันจักลองเบิ่ง
กินเบิ่ง กินเบิ่ง เปิดใจกินเบิ่ง
เพิ่นบ่ได้เคยเอาเข้าปากเด้ เพิ่นเลยบ่ฮู้ ไปแล้วทุกคนเลย สบายดี พอใช้หมากเบิ่งนะเพิ่นหัว
ปีโป้ธรรมชาติ
เบิ่งเมื่อกี้
แซ่บเลย
อย่าคาดลิ้นเด้อลูก เอาให้พลอยชัยไว้ เขาบ่กินแล้วเอาให้พลอยชัยลูก
ปีโป้ ปีโป้ ชิมเบิ่ง
อยู่กินคือมันขนม ขนมปีโป้งปีโป้ของหวานแม่นอ้าวมัน แต่แนวอื่นนี่มันเขาบ่เปิดใจกินซ้ำ
กินหัว
<laughs> ถึกแข้วเพิ่นนะ เพิ่นหัวถึกใจเพิ่น ไปแล้วทุกคนเลย สบายดีพี่น้อง เมื่อกี้บ่กิน สรุปบ่กินแล้วบ่ต้องเอาไปหลาย ให้พลอยชัยไว้ บ่กินแล้วบ่ต้องลิ้นเด้อ